ครับสวัสดีครับก็มาพบกับรายการ Technical Focus นะครับประจำวันที่2 สิงหาคมนะครับก็ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ Set Index นะครับมีแนวโน้มเป็นอย่างไรนะครับก็ไปเริ่มกันเลยนะครับตัวของ Set Index เองก็ต้องบอกว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับก็ Set Index ปิดไปที่ 1,556.06 จุดนะครับบวกขึ้นไป 12.79 จุดนะครับแล้วก็ประมาณ 0.83% นะครับแล้วก็ด้วยปริมาณการซื้อขาย 56,268 ล้านก็ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับของ Set Index นะครับในเรื่องของ ทั้งช่วงราคาแล้วก็ในเรื่องของปริมาณการซื้อขายด้วยที่เริ่มที่จะมีการเร่งตัวขึ้นนะครับทีนี้เราไปดูนะครับว่า เกิดอะไรขึ้นบ้างครับในชาร์ตของ Set Index นะครับถ้าไปดูในชาร์ตของ Set Index นะครับก็จะเห็นว่าในชาร์ตรายวันนั้น Set Index เองก็ แท่งเทียนมีการที่เปิด gap ขึ้นนะครับแล้วก็มีการ break out ตัว downtrend line ขึ้นมา ทำให้เกิดสัญญาณในลักษณะที่เป็น bullish นะครับแล้วก็ เลยมีภาพของการขยับขึ้นนะครับในวันนี้เองก็ คาดว่าตัวของ Set Index เองก็คงจะมีภาพของการขยับขึ้นต่อนะครับตัวของแนวต้านนะครับก็เริ่มที่จะเข้าสู่ในโซนที่เป็นแนวต้านสำคัญนะครับก็คือบริเวณ 1562 1569 นั่นเองนะครับแล้วก็ ถัดจากนั้นขึ้นไปก็ยังจะเป็นโซนที่ เริ่มที่จะเป็นเรื่องของโซนแนวต้านนะครับที่เป็นเส้นค่าเฉลี่ยระยะยาว 200 วันแล้วนะครับ ส่วนตัวของแนวรับเองก็คาดว่าจะขยับขึ้นเช่นกันนะครับก็ขยับขึ้นมาบริเวณที่เกิดการ break out ที่ 1546 นะครับแล้วก็ 1542 นั่นเองซึ่งเป็นบริเวณที่เปิดแก็ปขึ้นมานะครับก็ ภาพโดยรวมนั้น Set Index ดูดีขึ้นนะครับทีนี้เราไปดูนะครับ ในเชิงของตัวเลขกันนิดนึงนะครับว่า ในเชิงของ Technical Indicators นั้น ตัว set Index นั้นกับ set 50 นั้นมี ภาพเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ไปดูกันที่ set Index ก่อนนะครับ set Index เองก็ ถ้าไปดูในเชิง Technical Indicator เนี่ยอย่างเช่นตัว RSI นะครับ Modified Stochastic นะครับหรือว่า ตัวของ MACD เองเนี่ยก็ถือว่าเป็น bullish ทั้ง 3 ตัว indicators เลยนะครับ แล้วก็ถ้าไปดูในฝั่งโซนของ เส้นค่าเฉลี่ยเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าขึ้นมายืนเหนือ EMA 10 วันแล้วก็ 50 วันได้ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ แต่ยังคงต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะครับ ส่วน Volume เองนะครับ Volume เองก็เรียกได้ว่าเล่นมากกว่าค่าเฉลี่ย 5 วัน แล้วก็เริ่มมีการเร่งตัวของ Volume ขึ้นมาประมาณ 18% เลย นะครับ ก็ถือว่าภาพนะครับในเชิงของตัว Indicators เองเนี่ยก็สนับสนุนนะครับการแกว่งตัวขึ้นของ set Index นะครับ ทีนี้มันจะมี ในด้านของ set 50 นะครับ set 50 เองก็ต้องบอกว่า ค่อนข้างที่จะ bullish กว่า set Index เล็กน้อยนะครับ เนื่องจากว่า นอกจากตัว indicators อย่างเช่น RSI นะครับ Stochastic แล้วก็ตัว MACD นั้นเป็น bullish แล้วนะครับ ยังสามารถที่จะยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยทั้ง 3 เส้นนะครับ ทั้ง 10 วัน 50 วัน แล้วก็ 200 วันนะครับ ก็จะเห็นว่า set Index set 50 นั้นมีความแข็งแกร่งกว่าตัว set Index นะครับหรือว่า outperform กว่านั่นเองในขณะที่ set Index ยังยืนตัวเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปนะครับของการที่วันนี้เราเลือกครับในเมื่อ set Index นะมีการ break out ตัว downtrend line แล้วการเปิด gap ขึ้นนะครับ ก็มีโอกาสที่จะขยับขึ้นต่อครับ แต่ว่าคาดว่าน่าจะไปผันผวนนะครับที่บริเวณแนวต้านนะครับที่ 1562 1569 นั่นเองนะครับ แนวรับยกสูง 1546 1542 เพราะฉะนั้นคำแนะนำวันนี้ก็เป็นลักษณะในเชิงซื้อเก็งกำไรครับ ทีนี้เราไปดูกันนะครับว่าตัวของกลยุทธ์วันนี้เรามี แนะนำ sector หรือว่าหุ้นอะไรบ้างนะครับ เราไปดูกันที่ ตัวของ หุ้นนะครับที่คิดว่าจะมี ส่วนในการผลักดันหรือว่า มีสภาพคล่องเข้ามาหมุนเวียนนะครับอยู่ในหุ้นกลุ่มเหล่านี้ก็คือตัวของ BGRIM นะครับ BTS นะครับตัว Top Delta นะครับ Advance ตัว BEM นะครับ KTB แล้วก็ EA นั่นเองนะครับก็จะเห็นว่าเป็นหุ้นขนาดใหญ่นะครับแล้วก็เป็นหุ้นที่คาดว่าจะมีvolume เข้ามา support แล้วก็ช่วยผลักดันหรือประคองตัว Set Index เอาไว้นะครับ ส่วนตัว sector ที่ เรียกได้ว่า เป็น sector เด่นนะครับของวันนี้ก็คือตัวอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะครับ ส่วนหุ้นเด่นนะครับของกลุ่มนะครับก็คือ KCE แล้วก็ HANA ครับซึ่งรายละเอียดนั้นสามารถที่จะติดตามได้นะครับใน Paper Technical Focus นะประจำวันนั่นเองนะครับเราจะมีรายละเอียดของ sector แล้วก็ตัวของหุ้นเด่นด้วยนะครับ รวมไปถึงค่า Indicators ต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปทางเทคนิคเองก็เรียกได้ว่า คงจะขยับขึ้นไปต่อแล้วก็มีอาจจะเริ่มผันผวนนะครับตามแนวต้านนะครับซึ่งเป็นบริเวณยอดสูงแล้วนะครับยอดสูงเก่านะครับก็คือบริเวณ 1562 1569 นั่นเองนะครับแล้วก็แนวรับนะครับ1546 1542 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าหุ้นแนะนำในวันนี้นะมีตัวไหนบ้างนะครับก็ไปดูกันที่ ตัวของตัวแรกนะครับก็คือตัวของ BEM นั่นเองนะครับตัวของ BEM เองก็ต้องบอกว่า BEM เอง มีภาพของการขยับขึ้นมาได้สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นการ break out down trend line นะครับขึ้นมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย200วันนะครับ แท่งเทียนเองนะครับ เป็นการลักษณะที่ซึมขึ้นนะครับแล้วก็เริ่มที่จะมีเข้าสู่แนวต้านสำคัญนะครับที่บริเวณ 9.25 นั่นเองนะครับก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบบริเวณดังกล่าวนะครับถัดขึ้นไปกรณีที่แกว่งตัวขึ้นได้ดีก็จะขึ้นไปทดสอบบริเวณ 9.45 นะครับก็เริ่มที่จะมีรูมในการขยับขึ้นต่อนะครับแล้วก็แนวรับเองก็อยู่ยกขึ้นมาที่โซนบริเวณแนวรับ 8.85 ถึง 8.75 เองนะครับอันนี้ก็ลักษณะของการแกว่งตัวขึ้นก็จะเป็น sideway up ขึ้นมานะครับหลังจาก break ตัว downtrend line ได้นะครับก็ เป็นลักษณะซื้อเก็งกำไรนั่นเองสำหรับหุ้น BEM นะครับ หุ้นถัดมาก็จะเป็นตัวของ HMPRO นั่นเองนะ HMPRO เองก็ เรียกได้ว่าเริ่มที่จะ ทำ pattern นะครับที่ ลักษณะคล้ายๆกับเป็น แกว่งลักษณะคล้ายๆ U shape ขึ้นมาแล้วก็เริ่มที่จะ ขึ้นมาทดสอบบริเวณตัว short term downtrend line นะครับแล้วก็เริ่มที่จะปิดยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยสำคัญอย่างเส้นค่าเฉลี่ย200วันนะครับทำให้ ตัวของ HMPRO นั้นก็เริ่มมีโอกาสที่ขยับขึ้นเช่นเดียวกันนะครับก็แนวต้านครับเป้าหมายคือบริเวณ 14.7 ถึง 14.9 ก็จะเป็นโซน ยอดสูงเก่าๆแล้วรวมถึงเป็นแนวต้านของ short term up trend ด้วยนะครับส่วนแนวรับนะครับก็ขยับขึ้นมาที่โซน 13.9 ถึง 13.7 นั่นเองนะครับต่ำกว่า 13.7 ก็เป็นจุด stop loss นั่นเองนะครับสำหรับตัว HMPRO นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับตัว SPRC ถือว่าขยับขึ้นมาเด่นเลยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับตัวแท่งเทียนเองเป็นลักษณะเป็น long white line นะครับแล้วก็ ปรับขึ้น break out ตัวกรอบ falling wedge นะทำให้ภาพนะมีลักษณะของการกลับตัวขึ้นนะครับแล้วก็ การขยับขึ้นนั้นทำให้ตัวแท่งเทียนนั้นขึ้นมายืนเหนือ EMA 10 EMA 50 วันนะครับทำให้มีโมเมนตัมเชิงบวกนะครับรวมไปถึง indicator ต่างๆที่สนับสนุนการแกว่งตัวขึ้นอย่างเช่น Stochastic นะครับ MACD แล้วก็ตัวของ RSI ด้วยนะครับทำให้เป้าหมายขยับขึ้นนะครับไปที่9 บาทนะครับ9บาท20นะครับส่วนแนวรับนะครับ 8.5 8.35 นั่นเองหลุด 8.35 ก็เป็นจุดให้ stop loss ซึ่งวันนี้ SPRC ก็เป็นหุ้นเด่นของเราด้วยนะครับตัวของ TU นะครับ TU เองก็เป็นลักษณะถึงการเกิด technical rebound นะครับแล้วก็เริ่มที่จะกลับตัวขึ้นจากตัว แท่งเทียนที่มีลักษณะเป็น bullish belt hold นะครับก็เป็นสัญญาณบวกนะครับแล้วก็ volume นั้นเริ่มที่จะเข้ามาหนาแน่นมากขึ้นนะครับทำให้มี room ของการขยับขึ้นนะครับแนวต้าน 14 นะครับ 4.4 นะครับส่วนแนวรับนะครับ 13.1 แล้วก็ 12.8 นั่นเองนะครับหลุด 12.8 ก็เป็นจุดให้ stop loss นะครับก็ จะเห็นว่าภาพรวม set Index วันนี้นะครับตัวของโมเมนตัมค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ต้องดูว่าตัว set Index เองนั้นจะขยับขึ้นไปผันผวนตามแนวต้านอย่างที่คาดการไว้หรือไม่นะครับ วันนี้ก็เป็นทั้งหมดของ Technical Focus นะครับในวันนี้นะครับก็สามารถเชิญพบกับรายการต่อไปได้เลยครับ สวัสดีครับ